เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาที่เข้าไปอยู่ในวงสนทนาแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอากาศธาตุหรือบางทีก็รู้สึกเหมือนเป็นคนเดียวเลยที่ไม่ได้คู่มือการเข้าสังคมมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความรู้สึกอึดอัดทำตัวไม่ถูกพวกนี้กัน แล้วก็หาวิธีเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความมั่นใจครับ โอ้โห ภาพนี้มันคุ้นๆเนาะ พอเราก้าวขาเข้าไปในงานปาร์ตี้หรือห้องที่มีแต่คนไม่รู้จักปุ๊บ สมองมันจะเริ่มรวนทันทีเลยครับ จะยืนตรงไหนดี จะคุยกับใครก่อน จะเอามือไปไว้ไหนเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนทุกคนเขามีบทพูดของตัวเองหมดเลย ยกเว้นเราคนเดียวที่ต้องด้นสดตลอดเวลา แต่ก่อนจะไปกันต่อนะครับ อยากจะบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่า ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเลยนะ มันเป็นประสบการณ์ที่เบสิกมากๆของมนุษย์เราเลยครับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะดูมั่นใจแค่ไหน เชื่อผมเถอะว่าทุกคนเคยผ่านจุดที่ทำตัวไม่ถูกกันมาแล้วทั้งนั้น เอาละครับ ทีนี้เรามาแง้มดูเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่า ว่าวิทยาศาสตร์เขาว่ายังไงกับเรื่องนี้ จริง ๆ แล้วความรู้สึกอึดอัดพวกนี้ไม่ได้มาจากความผิดพลาดส่วนตัวของเรานะครับ แต่มันคือโปรแกรมที่ฝังรากลึกอยู่ในสมองของเรา เป็นนกลไกการเอาตัวรอดที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเลย คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย สมองมันจะเปิดสวิตช์เข้าสู่โหมดที่เรียกว่า monitor mode หรือโหมดเฝ้าระวังครับ มันเหมือนกับว่าสมองเราเปิดเรดาร์เลยนะ เราจะตื่นตัวเป็นพิเศษ คอยสแกนทุกอย่างรอบตัวเลย เอ๊ะ คนนั้นเขาหัวเราะเรื่องอะไรกันนะ พวกเขาใช้ภาษากายแบบไหน คือสมองกำลังพยายามหาข้อมูลอย่างหนักเลยครับ เพื่อหา pattern ว่าเราควรจะทำตัวยังไงให้เนียนไปกับฝูง และโหมดนี้มันก็มีเหตุผลของมันนะ ในยุคบรรพบุรุษของเราเนี่ย การเป็นที่ยอมรับของเผ่ามันหมายถึงการรอดชีวิตเลยนะครับ คือได้เข้าถึงอาหารที่พักพิงความปลอดภัย ถ้าถูกไล่ออกไปก็อาจจะตายได้เลย สมองเราเลยถูกตั้งโปรแกรมให้กลัวการถูกปฏิเสธมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วสัญชาตญาณนั้นมันก็ยังอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ แล้วพอสมองมันเข้าโหมดเอาตัวรอดปุ๊บ มันก็มักจะลากเพื่อนอีกคนมาด้วยเสมอเลยครับ นั่นก็คือความกลัวการถูกจับจ้องและตัดสิน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความกังวลเวลาเข้าสังคมเลยก็ว่าได้ ในทางจิตวิทยาเขาเรียกสิ่งนี้ว่า spotlight effect หรือปรากฏการณ์ spotlight ครับนึกออกไหมครับ feel แบบทำกาแฟหกใส่เสื้อนิดเดียว แต่รู้สึกเหมือนคนทั้งรถไฟฟ้าหันมามองเราเป็นตาเดียวเลย ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่มีใครสังเกตเห็นเลยด้วยซ้ำนั่นแหละครับ spotlight effect เรามักจะคิดว่ามีไฟ spotlight ดวงใหญ่ๆส่องมาที่เราตลอดเวลาเลย ลองดูตารางนี้เทียบกันชัดๆเลย ด้านซ้ายคือสิ่งที่เรากังวลว่าคนอื่นจะเห็น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดติดๆขัดๆ หรือท่าทีเก้ๆกังๆของเรา แต่อีกด้านคือสิ่งที่คนอื่นเขาคิดจริง ๆ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวเอง ความกังวลของตัวเอง หรือไม่ก็อาหารที่อยู่ตรงหน้านั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญก็คือ คนส่วนใหญ่มัวแต่กังวลเรื่องของตัวเอง จนไม่มีเวลามาสนใจเราขนาดนั้นหรอกครับจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ คือมีงานวิจัยออกมาเลยนะครับว่า คนเรามักจะประเมินความสนใจของคนอื่นที่มีต่อตัวเราเนี่ยสูงเกินจริงไปมาก แค่จำข้อนี้ไว้ข้อเดียวก็ช่วยลดแรงกดดันไปได้เยอะแล้วครับ โอเค พอเรารู้ที่มาที่ไปของปัญหากันแล้ว ก็ถึงเวลาหาทางแก้กันบ้าง ผมมี 3 เคล็ดลับเด็ด ๆ ที่จะช่วยให้เราเอาชนะความรู้สึกอึดอัด และก็สร้างความมั่นใจในสถานการณ์ทางสังคมได้ง่ายขึ้นครับ 3 อย่างที่เราจะมาเจาะลึกกันก็คือ 1. การเป็นเซียน small talk 2. การใช้กฎ 3 วินาที และสุดท้ายคือการยอมรับ แล้วก็เปลี่ยนความอึดอัดให้กลายเป็นเสน่ห์ของเราซะเลย มาที่ข้อแรกกันเลย small talk หรือการคุยเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ครับ หลายคนอาจจะยี้ยี้นะบอกว่ามันดูผิวเผิน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย small talk ไม่ใช่แค่การคุยเรื่องดินฟ้าอากาศนะครับ แต่มันคือการสร้างสะพานเล็ก ๆ เพื่อเชื่อมไปสู่บทสนทนาที่ลึกซึ้งขึ้นต่างหาก มันมีสูตรโกงง่าย ๆ อยู่ครับ อย่างแรกเลย คือเตรียมหัวข้อง่าย ๆ ติดตัวไว้เสมอ เช่น สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปไหนมาบ้างครับ หรือช่วงนี้มีหนังเรื่องไหนน่าดูบ้าง ต่อมาลองชวนคุยจากสิ่งที่เห็นรอบๆตัว โห อาหารที่นี่น่าทานจังเลยนะครับ จากนั้นก็ลองถามคำถามปลายเปิดเพื่อให้เขาได้เล่าเรื่องของตัวเองบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือแสดงความสนใจในตัวเขาจริง ๆ แล้วก็ตั้งใจฟังครับ มาถึงเคล็ดลับข้อที่ 2 อันนี้บอกเลยว่าง่ายมาก แต่เปลี่ยนเกมได้เลยนะคะ มันคือเทคนิคที่เรียกว่ากฎ 3 วินาทีครับ ใช่เลยครับ เลข 3 นี่แหละ ตัวเอกของเราในข้อนี้ กฎนี้มันง่ายมากๆเลย คือถ้ามีความคิดแวบเข้ามาในหัวว่าอยากจะทักทายใคร หรืออยากจะพูดอะไรขึ้นมา ให้ลงมือทำภายใน 3 วินาที อย่าปล่อยให้สมองเรามีเวลาคิดนานเกินไปครับ เพราะถ้าปล่อยไว้นานกว่านั้นนะ โอ้โห เหตุผลล้านแปดมาเต็มเลย ที่จะบอกให้เราเงียบ มันเหมือนการกระโดดน้ำเลยครับ ถ้าเรามัวแต่ลังเล เราก็จะยิ่งกลัว แต่และตัดสินใจกระโดดเลย ความกลัวมันก็จะหายไปเอง และแล้วก็มาถึงเคล็ดลับสุดท้าย ซึ่งอาจจะฟังดูสวนทางกับความรู้สึกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือการยอมรับแล้วก็เปลี่ยนความอึดอัดให้เป็นเสน่ห์ของเราซะเลย คือแทนที่เราจะพยายามปิดปิดซ่อนซ่อนความเปิ่นของเราเนี่ย ลองชูมันขึ้นมาเป็นจุดขายซะเลยสิครับ ความเก้ๆกังๆเนี่ย มันกลายเป็นเสน่ห์ที่น่าเอ็นดูได้นะ ถ้าเรายอมรับมัน ลองนึกถึงนักแสดงตลกหลายๆคนสิครับ เขามักจะเล่าเรื่องน่าอายของตัวเองแบบตลกๆ นั่นแหละคือการเปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นจุดอ่อน ให้กลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้คนรักได้เลยนะ และทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ย มันก็มาสรุปลงที่ประเด็นสำคัญที่สุดข้อนี้แหละครับ นั่นก็คือการยอมรับแล้วก็เป็นเจ้าของความ awkward ของตัวเอง จำไว้เสมอครับว่าความอึดอัดจะน่าอึดอัดก็ต่อเมื่อเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น สมมติเราเผลอพูดอะไรผิดไป แทนที่จะหน้าเสียแล้วเงียบกริบ ลองหัวเราะให้ตัวเองเบาๆ แล้วบอกว่า อ้าว เปิ่นอีกแล้วเรา ดูสิครับ ผมว่าบรรยากาศมันจะผ่อนคลายลงทันทีเลยนะ แล้วคนอื่นก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เข้าถึงง่ายด้วย สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกครับ เรื่องแบบนี้มันคือทักษะ มันฝึกกันได้ ทุกครั้งที่เรากล้าที่จะออกจาก comfort zone แม้จะแค่ก้าวเล็กๆนะ เรากำลังเก็บเลเวลให้กับทักษะการเข้าสังคมของเราอยู่ ความรู้สึกอึดอัดมันไม่ใช่กำแพงนะครับ แต่มันคือด่านที่เราต้องผ่านเพื่อเติบโตขึ้น แล้วทุกคนล่ะครับ มีวิธีเด็ด ๆ ในการทำลายความเงียบ หรือรับมือกับความประหม่าของตัวเองยังไงกันบ้าง ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ข้างล่างนี้หน่อยนะครับ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว